อิการาชิโอส
รุ่นพี่ทาเคดะตกใจหมดเลย รุ่นพี่เนี่ยน่ารำคาญ ทั้งตัวใหญ่ หัวเราะก็เสียงดัง ชอบลูบหัวฉันด้วย น่ารำคาญ ถ้าฉันทำงานได้ดีจนทำให้พวกเขาประทับใจแล้วก็พวกเขาจะต้องยอมรับว่าฉันโตแล้วจริงๆฉันจะทำให้ทุกคนได้เห็น
ทำได้ดีมากประทับใจเลยล่ะ
ทำงานหนักมาสินะไปดื่มด้วยกันหลังเลิกงานไหมล่ะ
คุณอิการาชิเนี่ยช่างสังเกตจังเลยนะ
แค่มีเจ้านี่อยู่ฉันก็อยู่ได้ยันเช้า
ถ้าได้ถ่ายอีกก็คงจะแหลมเลยละนะ
ทั้งสองคนรู้จักพี่สาวของผมด้วยเหรอครับ
พวกคุณดูสนิทกันนะ
นอกจากความสัมพันธ์แบบรุ่นพี่รุ่นน้องพวกเราก็ไม่ได้เป็นอะไรกันมากกว่านั้นแล้วจริงๆ
ฟุตาบะจังเป็นอะไรหรือเปล่านะ
เธอคงจะทำงานพลาดละมั้งครับ
ลูกน้องทำผิดพลาดมันก็เป็นความผิดของหัวหน้าอย่างฉันไม่ใช่เหรอ
นี่ฟุตาบะเธอมีคนที่ชอบอยู่หรือเปล่าล่ะ
เอ๊ะถามทำไมเหรอ
เอาดิอิการาชิ ช่างมันเถอะนะ
ทำไมคุณถึงใจดีกับรุ่นน้องจังคะ
ก็เพราะฉันเป็นรุ่นพี่อย่างไงล่ะ
ก็รู้นะว่าไม่ใช่ความผิดของรุ่นพี่ทาเคดะแต่ทำไมเรื่องนี้มันกวนใจฉันจังเลย
ตอนฉันใส่ชุดซานต้าดูแปลกๆหรือเปล่านะ
ก็ไม่นะไม่เลย
ว่าแล้วเชียวว่าต้องอยู่บ้าน
รุ่นพี่ นายขำดังไปแล้วนะน่ารำคาญ ทีวีอนิเมะรุ่นพี่ของฉันน่ารำคาญ